Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
กราบผมครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม PlmueGamer กับเกม Call of Duty เหมือนเดิมครับ วันนี้มันมีด่านมาใหม่ครับ ด่านนี้ชื่อว่า Attack of the Under หรือเรียกสั้นๆว่า คน ซอมบี้ เกมนี้จะว่า ใครจะตอแหลกันนะมาเลย เอาล่ะรอบนี้จะเป็นตัวอะไรกันแน่ มาเลย ซึม เดี๋ยวกี่ด่าน แผนที่แค่นี้ มีด่านด่านแค่นี้เองเหรอ ด่านนี้น่าจะยาวๆเนี่ย อ่ะมาพอดีแค่สองวิ อะไร เอาละทีมฟ้าฟ้าเอาละรอบนี้คือไม่เชื่อใจกันแล้วว่าใครจะเป็นอะไรกันแน่จะไปซ้ำไปขโมยก่อนด่านนั้นคือ stand off ตายแน่ๆไม่มีที่จุดแน่ๆมันมีตรงที่ใครจะเป็น อ่าฮะ เอาละใช้ปืนนี้แล้วกัน เอาละรอบนี้ไม่มีรอบนี้มีกันสิบคนแล้วก็ น่าจะห้าห้าเนี่ยเท่ากัน ระหว่างหลังด้วย เนี่ย อ๋อโอเค ไกลเร็วไม่สนแล้ว ไกลได้เก้าแปดเจ็ดอย่าอย่าอย่าตามอย่าตามมาอย่าตามมา เดี๋ยวมีที่สนใจ มีที่สนใจนั่นคือไปตรงนี้ค่ะ เข้ามาปุ๊บฆ่าเลย มีคนเป็นนี่นู่นนู่นเดี๋ยวนะซื้อกันใส่นี่กัน นะ มา นี่มีทั้งวัน ยังมีทั้งวันเลย จุดนี้เนียนจุดนี้ไม่เนียนหรอก มันยิงมีระเบิดทั้งวัน เฮ้ยเฮ้ยว่าไงว่าไงว่าไง จุดนี้ไม่เนียนทั้งวัน เคลียร์ศัตรูเลย สวยแตกไป นี่กูเนียนเลย นี่ ตอนนี้แค่สามนาที เฮ้ยมีอะไรแง่มีนี่ใครมาตรงนี้ก็แตกไปสิ ใครมาวะโอ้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  สวยงามเรียบร้อย เดี๋ยว ตัวหนึ่งมาไม่มีตัวหนึ่งมามีตัวหนึ่งเอ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมอะไรฮะ มาจุดนี้ดิจุดนี้แหละไม่เนียนหรอกตายแน่ๆดู ว้าโอ้โหแตกเลยฟอย แตกเลยโหมาเลยมาศัตรูเดียวเดียวสุดเธอ เอาละไง เรียบร้อยแพ้ไปเยอะมาก จุดนี้มันไม่เนียนน่ะ จุดนี้ไม่เนียนมากอะ ศัตรูนะ ใครจะสร้างตรงนี้เพื่ออะไรฮะ จะสร้างตรงนี้เพื่ออะไรถามหน่อย ถามหน่อยสร้างนี้เพื่ออะไรฮะ สร้างนี้ คือมันมีข้างบนอ่ะจุดนี้ ไม่รู้หรอก หืมคนแรกเลย มาแค่นั้น มามาลองตาเล่นตาหนึ่งมา อืมสนามสามคนมาเราเล่นตาหนึ่งมา ตอนนี้ขอไม่เอาด่านเดิมขอเป็นด่านสมิธเถอะสมิธ ต่ออะไร stand off ทำไมมันต้องเป็นด่านซ้ำ โอ้แต่ละคนเยี่ยม อ่ะรอบนี้ไม่เชื่อใจใครกันทันนั้น เล่นครั้งแรกก็จะ เล่นครั้งแรกก็น่าจะ อ๋อมีมีมิชิกันด้วย เดี๋ยวนะ เฮียเฮ้ยโอ้ดีว่ะดี ไม่รู้หรอกว่าเดือดอะไร เอาละมาเลย เฮ้ยเดี๋ยว เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าไปดูเหมือนเดิม อ่ะเราแบบนี้ใครเบนกัน อ่ะเป็นคน เห็นไหม หลังจากที่เอาวางไปตรงนี้ มีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ต้องเป็น ใกล้ตรงนี้บ้าง ฟ้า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  เกือบแม่งมาตรงนี้ กูระเบิดนะ นู่นนู่นเอาละเดินเดินได้ทั้งวัน นั่งเอาแต่เรา เอาแต่ทั้งมันนี่จะดูไม่ใช่การปุ๊บวางไว้ตรงนี้เลย เอ้าว่าไง <laughs> จุดนี้เนียนที่สุดอะไร เนียนได้ทั้งวัน นี่ นี่นะ ดูนะฮะ มีนี่อยู่ มีได้ทั้งวัน มีได้ทั้งวัน <laughs> มีสองจุดถ้าไม่ใช่กันปุ๊บวางไว้ตรงนี้คายเลย เดี๋ยวเร็วมาเนี่ยบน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  อย่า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  มาเลยเอ้าไม่มีใคร เฮ้ยได้แค่สองอ่างตาย เฮ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืมระเบิดกัน ระเบิดกินกับเพื่อน ยืนได้ทั้งวัน ยิ่งกว่านี้ เออ อืม ตั้งนาน ไงวิธีตีบ้าง ตักไป นี่มาแล้ว <laughs> นี่อันที่สุด ไอ้อะไร เอาเฮ้ยทำไมถึงมาแตกไปสองคนละ เอามันก่อน อ่ะในซิทูเฟอร์ เดี๋ยวดูมีอยู่ เด้อ แม่แม่แม่ มานี่ก็แตกไป เอาละเรียบร้อย ซื้อละได้ป่ะแฟตอะ เร็วคน มา <laughs> เต้นเลยต้องเต้นแล้วต้องเต้น ต้องเต้นฟัก ต้องเต้นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องไปเต้นข้างในอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอะไร เออเต้นดีกว่าเออจะเต้นได้ที มาเลย รอ <laughs> ตรงนี้ แน่นอนรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่คนแล้ว สามสี่ ผมชิกัด ดูนี่กันดูนี่กัน ไป แต่ไปในนั้น มันต้องทำอะไรทั้งนั้นมันต้องทำอะไรทั้งนั้น เอาแต่ข้างในแล้วก็เต้นเต้นเต้น เนี่ยดูนี่กัน ดูนะ มีแต่มีชิกัน ฟักเอาแตก เริ่มเลย ลืมเลยห้ามใกล้เข้ามันห้ามใกล้มัน เอาละไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีอะไรให้ มีอะไรมีอะไร เดี๋ยวยังไง อ่ะมีมีด ซื้อกัน อืม ไหน ไหนนี่ก็ติดจังเอ้ย คนสุดท้าย อืม ฟัด มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยสวยงาม เรียบร้อยก็ต่อหนึ่งมีคนเอฟเคไป มีคนออก ครับมึงเอาเราเพื่อแล้วก็ตอบได้โอ้โหโอ้โหคิวเก้าเก้า สวยงามเรียบร้อย เรียบร้อย จบได้ easy จบได้แบบสามนาทีเสร็จ เยี่ยม เดินได้ใหม่เดินหน่อยทีหนึ่ง วันพิเศษ เหลือสิบหกแล้ว ให้ไปกี่คิวสี่ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคแล้ววันนี้สวัสดีนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ